เอื้อนไปท้ายทางพี่ ไปตามเสียงวะนะ มาตามเสียงใส่ของดีเสียไทยอ่ะ นะ แม่เดียวสิครับนี่ แม่เดียวท้องแล้ว ท้องจักเดือนแล้วครับนี่ ฮะ ท้องจักเดือนแล้วก็ โว้ยท้องสิบเอ็ดเดือนพะนะกล้วยท้องจะเกิดพะนะเนาะ สูงร้อย สองสิบเอ็ดเดือนนี่ลีที ท้องสิออกแล้วครับนี่ สูงร้อยเท่าไหร่นี่ ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านี่นะครับควายสีลูกสองในท้องเนาะ ควายสีลูกสองในท้องกูล่ะแม่นี่ลีเลยครับ เพิ่งกิมเพิ่นบวมเลยสิออกแล้ว
เจเริ่มยุบแล้ว
กีเริ่มยุบแล้วครับนี่ เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ้าได้มาตัวเดียวนี่ที ขายหมดแล้ว ขายหมดเหลือตัวเดียวเนาะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับนี่ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเก้าหกเก้า เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอาสุกๆมันนะครับเด้อ